สร้างโรงอาบน้ำและห้องพักสำหรับสุนัขขนาด 3x4 เมตร พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงโซน bathing หรือว่าโซนอาบน้ำของน้องๆนะครับ ทั้งหมดนี้ด้วยงบประมาณ 100,000 บาทนะครับ ท้ายคลิปนี้จะมีสาธิตการอาบน้ำหรือว่า bathing ให้กับน้องๆ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับ รวมถึงจะแจกแจงรายละเอียดต่างๆ ในการใช้งบประมาณในการก่อสร้างครับ ว่าเราควรมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง ในห้องพักของเขาแล้วก็โซนอาบน้ำของเขานะครับต้นเราก็มาดูขนาดพื้นที่ห้องกันก่อนนะครับ เป็นห้องขนาดหน้ากว้าง 4 เมตร ลึก 3 เมตร แล้วก็สูง 3 เมตรครับ ผนังด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีหน้าต่างบานเลื่อนคู่ แล้วก็มุงลวดกันแมลงกันยุงครับ โดยด้าน 3 เมตร ทางผมจะใช้หน้าต่าง 1 อันนะครับ ส่วนด้าน 4 เมตรก็คือด้านหลังเนี่ยใช้หน้าต่าง 2 อัน เพื่อให้ช่วงหน้าร้อนอากาศไม่ร้อนเกินไป แล้วลมสามารถโกรกได้ตลอด ทั้งนี้ต้องมีระบบการระบายกลิ่นด้วยนะครับ เพราะว่ากลิ่นฉี่กลิ่นอึของน้องจะค่อนข้างแรงอยู่แล้ว ทางผมเลยติดพัดลมดูดอากาศอีก 2 ตัวนะครับ ด้านข้างด้าน 3 เมตร แล้วก็ด้านหลังด้าน 4 เมตรนะครับ ส่วนของพื้นจะปูกระเบื้องกันลื่น เนื่องจากเวลาทำความสะอาดก็จะใช้น้ำฉีดล้างไปเลยครับ ดังนั้นตัวกระเบื้องเนี่ยจะต้องปูให้มีการลาดเอียงลงไปทางใดทางหนึ่ง แล้วก็มีท่อระบายออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งท่อระบายผมใช้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้วนะ พร้อมกับฝาปิดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงหรือว่าสัตว์มีพิษเนี่ยไต่ย้อนเข้ามาทางท่อระบายที่ว่านี้ได้ครับ ในส่วนของหลังคา ก็จะมุงเป็นแบบเพิงหมาแหงนขึ้นนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ก็ขึ้นกับทางเพื่อนๆต้องการเลยครับ อาจจะเป็น เมทัลชีตหรือวัสดุกระเบื้องลอนคู่ก็ได้นะครับ
ทุกท่านเห็นกันสาดตรงนี้ไหมครับ กันสาดตรงนี้จะมีการสร้างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพื่อกันแดดแล้วก็กันฝนไม่ให้เขาสาดเข้าไปในตัวบ้านนะครับ เพื่อไม่ให้ในตัวบ้านเปียก ข้อควรระวังอีกนิดนึงนะครับ ตรงหลังคาที่เราเลือกใช้เป็นแบบ Metal Sheet เนี่ย เวลาที่มีของตกใส่ลงมาจะเสียงดังมากครับ แล้วน้องเขาจะตกใจ วิธีการแก้ปัญหาก็คือเราจะใส่แผ่นซับเสียงที่อยู่เหนือตรงแผ่นฝ้าใต้หลังคาครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้กันครับ เป็นโซน bathing ซึ่งทางผมต่อออกมาจากตัวบ้านนะครับ ยกสูงประมาณ1เมตร50 ทั้งนี้ก็เพื่อเวลาที่เราเองอาบน้ำให้น้องเขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องก้มหลังมากเกินไปนะครับ น้องบางคนที่ฟาร์มเขาก็ตัวใหญ่แล้วก็อ้วน เวลายกเนี่ยปวดหลังมากนะครับ แล้วยังต้องมาก้มอาบน้ำให้น้องเขาด้วย เอาที่สบายเรานะครับ จากนั้นเราก็ต่อระบบน้ำใส่ฝักบัวให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เรื่องของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยตอนที่จะเป่าไดขนให้น้อง เราก็ใช้วิธีการอย่างนี้ครับ เราจะเปิดหน้าต่างทางฝั่งด้านโรงอาบน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไป ตอนเวลาที่อาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วเขา มาตั้งพักตรงบริเวณฐานตั้งพักตรงนี้ที่จะเตรียมเป่าขน ตอนที่น้องเขาสลัดขน น้ำจะได้ไม่กระเด็นใส่ปลั๊ก ซึ่งอาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตได้นะครับเลยใช้วิธีนี้ซึ่งทำให้เกิดความปลอดภัยทั้งฝั่งเราเองผู้อาบน้ำให้น้องแล้วก็ฝั่งที่น้องที่เขาต้องได้รับความปลอดภัยหลังจากอาบน้ำแล้วนั่นเองครับ ส่วนเรื่องเครื่องปรับอากาศมีครับติดแอร์ตรงบริเวณที่ marker ไว้ให้ดูนะครับแล้วก็ขยายความอีกนิดนึงที่ผมชี้จุดของการติดปลั๊กไฟเอาไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกก็คือเราก็จะอ้อมเข้ามาจากด้านนอกเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับแล้วก็เอาปลั๊กเอามาเสียบ คราวนี้เรามาถึงช่วงเวลาแห่งความสุขของลูกๆกันแล้วครับน้องคนนี้ชื่อน้องจิตลิศนะครับ เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆน่ารักมากนะครับ เขาน่าจะตัวเล็กเป็นเกือบรองนะครับที่สุดในบ้านนั่นเอง เป็นชิวาว่าขนสั้น ตอนแรกที่รับมาเนี่ยก็ดูหน้าสั้นนะครับแต่ทำไมพอโตขึ้นแล้วหน้าเหมือนหนูเลย <laughs> ทางฟาร์มเขาก็เลยบอกว่าจะรับคืนได้ไหมเราก็เลยบอกว่าไม่เอาครับไม่ให้คืนแล้วเพราะว่ารักไปแล้วนะครับ เขาอาบน้ำแล้วเขาสบายตัวนะครับเนี่ยทำตาฟินมาก เห็นไหมครับว่าตรงอ่างอาบน้ำเนี่ยจะทำหล่นลงไปหน่อยนึงนะครับให้เป็นหลุมประมาณสัก50 เซนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขากระโดดขึ้นมาครับแล้วก็การเผื่อเขาตกใจเวลาที่น้ำสาดโดนเขาครั้งแรกนะครับก็อาจจะกระโดดลงมาอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเขาเองคราวนี้ก็มาถึงการเป่าขนนะ น้องจริตเขาเป็นคนขนสั้นนะครับเวลาที่เป่าขนเขาเนี่ยเลยจะแห้งยากหน่อย ขนเขาเป็นเส้นหนา คนต่อไปน้องม่อนไข่ครับ เด็กหญิงม่อนไข่นะครับเป็นเด็กที่ดื้อมากนะครับ เธอชอบวิ่งกระโดดโลดเต้นแล้วก็ไม่ค่อยฟังใครครับเหมือนกับเวอร์ชันนี้เขาไม่ได้เอาหูมาด้วยจากตอนที่เขาเกิดครับ อาบเสร็จแป๊บนึงก็เอาหน้าไปคลุกกับขี้ดินอีกแล้วนะครับแล้วก็เปื้อนมาใหม่ อาเตียอย่างผมก็เลยปวดใจนะครับแล้วก็เบื่อเหลือเกินกับพฤติกรรมนี้ต้องเอาไปโผล่วัดแล้วครับหมายถึงเอาไปฝากหลวงพ่อเลี้ยงนะครับไม่ไหวเลย สังเกตไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เวลาที่เขาสลัดขนนะครับก็จะไม่โดนสายไฟนะครับเพราะว่าบริเวณนั้นไม่มีการทำปลั๊กเต้าเสียบสักอันเลยนะครับแล้วก็ ตัวไดร์เป่าขนเนี่ยทางผมก็ ห้อยนะครับเอาไว้ตรงลูกกรงเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ เขาหล่นลงมาตรงบริเวณที่บาตติ้งของเขาครับ สำหรับม่อนไข่นะคนนี้เขาชอบการถูนะครับการถูการสัมผัสแล้วก็ชอบให้ลูบให้แล้วก็ชอบให้เล่นก้นให้นะครับสลัดใหญ่เลย สลัดเยอะๆเลยครับ อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าสร้างสูงขนาดนี้เนี่ยไม่กลัวน้องเขากระโดดลงมาหรอ จริงๆเชื่อว่าเขาเป็นเด็กขาสั้นนะครับ เขาจะกลัวความสูงโดยปกติของเขาอยู่แล้วดังนั้นเขาก็จะไม่กล้ากระโดดครับเพราะสูงขนาดนี้เขาจะรู้อาณาเขตของเขาดีครับ เห็นไหมครับเป่าขนง่ายมากเลยนะครับ สายไฟเราก็โยงขึ้นไปเอานะครับแล้วก็อ้อมเข้าไปเสียบในตัวอาคารอย่างนี้ก็ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องที่เขาจะไปกัดสายไฟหรือว่า ไดร์เป่าขนตกลงไปในบริเวณอาบน้ำนะครับที่เป็นหลุม เห็นไหมครับสำหรับชิวาว่าขนยาวเนี่ยเขาจะแห้งเร็วนะครับตอนที่เราเป่าขน หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการแปรงขนครับเราต้องแปรงขนให้เขาไว้ตลอดนะครับหลังจากที่อาบน้ำแล้วเพราะป้องกันไม่ให้ขนเนี่ยเขายุ่งพันกันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับน้องม่อนไข่เนี่ยหลังจากที่อาบเสร็จแล้วซักจนสะอาดแล้วนะครับก็เอาตัวไปถูขี้ดินถูอึแมวโอ้ยสารพัดเลยครับอาเตียเก๊กซิมเลย คนต่อมาครับคนนี้ชื่อน้องมีกรอบนะครับ เขาเป็นน้องสาวของน้องม่อนไข่เมื่อกี้ครับอันนี้ก็สุดยอดดื้อเหมือนกันนะครับ นิสัยของน้องมีกรอบเนี่ยชอบอาบน้ำเหมือนคุณแม่ของเขาเลยครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือน้องม่อนไข่กับน้องมีกรอบสองคนเนี้ยเขาเป็นพี่น้องกันที่คลานกันมาแต่เกิดเนาะแล้วเขาชอบเล่นเหมือนกับเป็นเล่นต่อสู้กันนะครับนี่ขนาดโตแล้วนะยังมีการเล่นต่อสู้กันอยู่เลยนะครับปกติแล้ว ชิวาว่าตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยพัฒนาการตอนช่วง2ขวบมักจะเล่นต่อสู้กันนะครับแล้วก็จะเลิกเล่นแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับประมาณอายุสัก3ขวบแต่ตอนนี้อายุน้องประมาณ2ขวบโอเคก็ยังพอมีการเล่นต่อสู้กันบ้างอยู่บางครั้งนะครับแต่ก็เล่นแรงมากนะครับเพราะว่าตัวเขาใหญ่เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว สังเกตเลยครับเขาชอบอาบน้ำมากนะครับ พอเราถูหน้าให้ถูตัวให้หน้าฟินเลย เห็นไหมฮะหน้าฟินเชียวชอบนะครับเนี่ย หลังจากที่เราอาบเสร็จแล้วแล้วก็บีบน้องนิดนึงนะครับเพื่อให้แห้งหน่อยนะครับเห็นไหมบีบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาเลยอยู่ตรงโซนเป่าขน น่ารักไหมครับสลัดขนเลยครับ สลัดยังไงก็ไม่มีทางโดนปลั๊กนะครับสลัดเยอะๆเลยนะครับดีมากจากนั้นเราก็เป็นการเป่าขนแล้วก็แปรงขนต่อไปครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับเพื่อนๆ เผื่อเป็นไอเดียในการนำไปสร้าง บ้านเล็กๆให้กับเขานะครับ ชิลเชียวชอบนะครับ ชอบให้เราเป่าขนให้ชอบให้เรานวดให้ สังเกตดูดวงตาเขานะครับจะฟินมากนะครับทำตาหมีนะฮะทำตาหลี <laughs> เลยตั้งชื่อเขาว่าหมีกรอบเพราะว่าเขาทำตาเป็นหลีๆแบบนี้นะครับตั้งแต่เด็กๆละ ภาษาอีสานเราเรียกว่าตาหมีนะครับก็คือหลีตาลงแล้วเขาชอบทำแบบนี้นะครับเขาชอบเขาฟินมากเวลาที่มีการจับขนนวดให้เขาหรือว่า เป่าขนให้เขา น่ารักเชียวครับ มีกรอบเป็นเด็กผู้หญิงที่ตัวเล็กที่สุดในบ้านครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ตัวอย่างการสร้างแล้วก็ตัวอย่างการอาบน้ำและการใช้งานในส่วนที่เราสร้างไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะมาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องการใช้งบประมาณนะครับไปกับค่าอะไรบ้าง ซึ่งทางผมคงจะไม่ได้ ไล่อธิบายแต่ละตัวนะครับแต่เบื้องต้นคร่าวๆให้ก่อนเลยคืองบประมาณที่ใช้อยู่คือ 100,000 กับ 1,780 บาท ก็เป็นรายการแจกแจงตามรายละเอียดในตารางที่ว่านี้เลยนะครับระยะเวลาในการสร้างเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด4เดือนเสร็จนะครับ หลายท่านคงสงสัยว่าโอ้โหสร้างแค่ขนาด3 คูณ 4 เมตรเองทำไมใช้เวลาสร้างนานจังเลย จริงๆก็ไม่นานหรอกครับเพราะว่าตอนที่เริ่มสร้างจริงๆคือตอนปลายเดือนสิงหาคมครับแล้วก็สร้างเสร็จตอนช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนก็เข้าใช้งานได้เลยสรุปแล้วก็ประมาณแค่2เดือนนิดๆเองนะครับ เพื่อนๆลองนำไปเป็นไอเดียในการปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็คิดว่าการนำเสนอคลิปนี้น่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่าน ท่านใดมีความเห็นอย่างไรแตกต่างกันหรือเห็นด้วยอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หลังจากนี้ไปถ้ามีสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับน้องๆ การทำฟาร์มชิวาว่าหรือการดูแลเด็กๆชิวาว่าแล้วก็ปักกิ่งนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ทางผมมีพันธุ์ชีคนะครับที่เพิ่งผสมออกมานะครับ น้องๆพันธุ์ชีคคือน้องพันธุ์ผสมระหว่างชิวาว่ากับปักกิ่ง พันธุ์นี้จะแข็งแรงมากครับ แล้วก็ดื้อที่สุด งั้นทางผมขอจบไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่อีกเรื่อยๆนะครับ ในทุกๆคลิปหลังจากนี้ไป ขอบคุณมากและสวัสดีครับ